ในที่สุดครับคุณผู้ชม Roblox เนี่ยก็ยอมฟังเสียงแฟนคลับกันนะครับ หลังจากที่หลายคนเนี่ยต่างขอร้อง Roblox ครับมาตลอดครับ สอง ปีเต็ม ที่ Roblox เนี่ยครับไม่ได้จัดอีเวนต์เลยครับภายในเกม Roblox ซึ่งในที่สุดครับตอนนี้ Roblox เนี่ยยอมฟังเสียงแฟนคลับนะครับกับอัปเดตตัวใหม่ครับที่จะมาครับภายในเกม Roblox ซึ่งอัปเดตที่ว่าครับมันคืออะไร ในคลิปวันนี้ครับจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับใครชื่นชอบช่อง BadForm ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับและใครชื่นชอบครับไอเทมครับ ยู จี ซี ไปซื้อนะครับตุ๊กตา BadForm กันได้นะครับลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ต้องพูดอย่างหนึ่งว่า Roblox เนี่ยอีเวนต์นะครับประจำของ Roblox ไม่นับสปอนเซอร์ไม่นับ ยู จี ซี Limited คือมันหายไปนะครับประมาณนะ สอง ปีเต็มเลยตั้งแต่ช่วงปีครับ สองพันยี่สิบสอง ที่อีเวนต์ Roblox ครับมันหายไปครับ อย่างเช่น Metaverse Champion ที่มาครับแค่ปีเดียวครับ ปีถัดไปก็หายไปครับ หลังจากนั้นครับ สอง ปีเต็มนะครับ เราขาดหายนะครับกับอีเวนต์ Roblox เนี่ยไปเลย ช่วงประมาณเมษายนถึงพฤษภาคมครับ ไม่มีอีเวนต์ใดๆครับเกิดขึ้นใน Roblox เลยครับ นอกจากอีเวนต์สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ไม่ได้แย่นะ แต่ก็ไม่ได้มีอีเวนต์ไหนครับที่กระแทกปากหลายคนได้นะครับ เท่ากับอีเวนต์ครับอย่าง Metaverse Champion ที่ Roblox เนี่ยจัดไปครับเมื่อ สอง ปีก่อน คือช่วงที่ผ่านมาครับมันจะมีสปอนเซอร์ แล้วก็ปีที่แล้วกับการมาของ ยู จี ซี Limited ที่มีของแจกฟรีเพิ่ม ถึงแม้ของแจกฟรีจะเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าความสนุกแล้วก็ความที่หลายคนนะครับชื่นชอบเนี่ยมันไม่เทียบเท่านะครับกับช่วงประมาณเมื่อ สอง ปีก่อนที่ Roblox เนี่ยยังจัดนะครับ Metaverse Champion หรือการจัดครับ Egg Hunt ครับในช่วง สองพันยี่สิบ ที่ Roblox เนี่ยก็จัดนะครับเป็นปีสุดท้ายครับก่อนที่มันจะ reboot ใหม่ ซึ่งอีเวนต์เหล่านี้ครับคือมันหายไปเลยครับจากทาง Roblox นะครับ คือตอนแรกเนี่ยที่หลายคนติดตามข่าวมาหรือติดตามกิจกรรม Metaverse Champion มาจะทราบดีว่า Roblox แกไม่ต่อนะครับ Egg Hunt แน่นอนครับ เพราะว่ามีสปอยมาเยอะมาก แล้วก็ไอเทมครับที่เป็น Tiny Egg นะครับ of Non-Exist อ่านชื่อผิดเปล่าไม่ทราบนะครับ ที่มันเป็นสัญลักษณ์ครับว่าทาง Roblox เนี่ยจะไม่ทำ Egg Hunt ต่อไปครับในปีถัดไป ซึ่งตัวของ Egg Hunt ครับมันมีข่าวครับที่มาบูมนะครับเมื่อช่วงหลายวันที่ผ่านมา ทาง Roblox เนี่ยครับมันมีหลุดสปอยมาเยอะมากที่เป็นไปได้ว่า Roblox ครับจะหยิบครับกิจกรรมคล้ายคลึงกับ Egg Hunt เนี่ยครับกลับมาใน Roblox ซ้ำอย่างเช่นตัวของ Twitter ครับ Bloxy News ที่ออกมาแชร์ภาพครับแถบใหม่ เป็นชื่อแถบใหม่เลยนะ มีชื่อว่า The Hunt The Hunt ที่นี้ครับก็น่าจะย่อมาจาก Egg Hunt นะครับที่ Roblox เนี่ยเคยตั้งชื่อไว้ ซึ่งหลายคนก็จับตามองครับ จนกระทั่ง Roblox ครับแกสปอยครับวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมาครับที่ Roblox เนี่ยสปอยเกี่ยวกับแพ็กเกจนะครับ Roblox ตัวใหม่ ถึงแม้แพ็กเกจ Roblox เนี่ยครับมันจะไม่เกี่ยวข้องกับ The Hunt นะครับแต่ว่าหลายคนก็ดีใจครับที่ Roblox เนี่ยแกกลับมาจริงจังครับกับการตลาดนะครับแล้วก็ทำการขายไอเทม limited นะครับอีกครั้งหนึ่งคือ Roblox ที่ปล่อยมานะครับมันเป็น Roblox ตัวใหม่นะครับมีชื่อว่า Roblox Dead Walker นะครับขายเพียงแค่หนึ่งเดือนคือเอาจริงๆหลายคนก็ไม่ได้หวือหวามากนะคือสำหรับบางคนนะครับแต่ว่ากับบางคนครับต่างรู้สึกดีใจครับเพราะว่านอกจากการที่ Roblox เนี่ยครับแกจะประกาศนะครับแพ็กเกจตัวใหม่มาแล้วนะครับหลังจากที่แพ็กเกจนี้ครับปล่อยมาทางการนะครับทาง Roblox เนี่ยทำการทวิตนะครับแล้วในทวิตที่ว่านะครับมันมีการเขียน spoil ครับแง้มๆครับเขียนว่า Hunting for other news follow along more to come soon ตรงเนี้ยมันเป็นข้อความที่หลายคนดีใจครับว่า Roblox เนี่ยกำลังให้ความหวังนะครับกับอัปเดตครับตัวใหม่ครับของ The Hunt คือจริงๆก็ไม่ชัวร์ว่าโดน Roblox ต้มตุ๋นหรือเปล่านะครับเพราะว่าก่อนที่ Roblox แพ็กเกจใหม่นะครับจะมาเนี่ยทาง Twitter เดวิด Twitter ทีมงาน Roblox หลายคนนะครับออกมาชงกันเยอะมากคือมันเป็นการชงที่มันหนักที่สุดแล้วครับตั้งแต่ที่ผมดูมาใน Twitter เพราะคราวก่อนเนี่ย Roblox แกไม่ค่อยชงอะไรกับแบบนี้นะครับในเกมสักเท่าไหร่แม้ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ก็ตามครับภายในเกมป๋าเดวิดแกก็ไม่ค่อยชงเยอะนะแต่ว่ามาปีนี้แกชงหนักมากครับกับแค่ Roblox หนึ่งตัวจริงๆมันก็ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะเพราะว่า Roblox แกก็ขายไอเทม limited นะครับมาประมาณหลายเดือนแล้วที่มันขายถูกๆแล้วก็มีเอฟเฟกต์เนี่ยครับซึ่ง Roblox เนี่ยมาก็ไม่ได้ถือว่ายิ่งใหญ่เท่าไหร่แต่ที่หลายคนนะครับไปสนใจก็คือ The Hunt เนี่ยครับที่ทางตัวของ Roblox เนี่ยแกแง้มานะว่าจะมาแน่นอนครับแต่ยังไม่ชัวร์ว่าตอนไหนอีกสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ตัวของ leak ตัวเนี่ยครับมันน่าเชื่อถือก็คือตัวของทาง Twitter หลายเจ้าครับไปค้นพบกับชิ้นส่วนครับแล้วก็อุปกรณ์ครับที่มีการเขียนไฟล์นะว่า Egg Hunt ครับซึ่งหลายคนก็เดาว่าทาง Roblox เนี่ยซุ่มสร้างครับ Egg Hunt อยู่ภายใต้กลุ่มนะครับที่เคยสร้างนะครับตัวของ Map Innovation Award มาก่อนตรงเนี้ยก็ไม่ชัวร์ว่า Roblox ครับจะจัดจริงหรือเปล่านะครับตอนนี้ spoil เนี่ยหลุดมาเยอะมากตั้งแต่เหรียญตราครับหรือแบบครับในแต่ละเกมใครที่เคยตามอีเวนต์ Egg Hunt สมัย สอง ปีหรือปีก่อนของ Metaverse Champion เนี่ยจะทราบดีนะว่า Roblox เนี่ยครับมันจะทำทำนองนี้เยอะมากอย่างเช่นทำแบบมาครับซ่อนในเกมถึงแม้ครับแบบเหล่านี้ครับจะเป็นแบบที่ยังไม่น่าเชื่อว่าเป็น Egg Hunt ก็ตามนะครับแต่ว่าหลายคนก็อุ่นใจครับว่า Roblox เนี่ยเตรียมจัดนะครับอีเวนต์ครับกลับมาแล้วนะครับภายในเกมต้องรอดูต่อไปนะว่าทาง Roblox นะครับจะจัด The Hunt นะครับเป็นรูปแบบไหนนะครับเชื่อว่ากิจกรรมอย่าง The Hunt ครับน่าจะมาครับไม่เกินนะเมษายนครับไม่เกินพฤษภาคมแน่นอนประมาณช่วงปิดเทอมพอดีอะครับถ้ามันไม่ delay หรือว่าผิดคาดนะถ้ามาปิดเทอมก็หลายคนน่าจะได้สัมผัสนะครับกับอีเวนต์ Roblox นะครับอย่าง The Hunt กันยังไม่แน่ใจนะว่า The Hunt ที่นี้ครับจะเป็นอีเวนต์ครับหรือว่าเป็นแค่กิจกรรมธรรมดา นะ ตอนนี้ก็เชียร์ครับว่าขอให้เป็น Egg Hunt เถอะ อย่างไรก็ตามครับ ต้องติดตามนะครับ ข่าวจาก Twitter ของ Roblox ต่อไปนะครับ เชื่อว่า Twitter Roblox ตอนนี้เนี่ย น่าจะลุกเป็นไฟนะครับ เพราะว่าหลายคนนะครับต่างติดตามครับ ข่าวครับเกี่ยวกับ The Hunt ครับที่ Roblox เนี่ยประกาศนะว่าจะประกาศเพิ่มเติมนะครับ แน่นอนนะครับกับ The Hunt นะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ถามคนดูหลายคนนะครับ ว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยเคยสัมผัสกับ Egg Hunt นะครับ หรือว่า Metaverse Champion หรือเปล่านะครับภายในเกม Roblox ที่เป็นของ Roblox ทำเองนะ ไม่ใช่ Fanmade ใครที่เคยสัมผัสก็คอมเมนต์กันได้นะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะครับ สนใจนะครับ หรือตื่นเต้นกับ The Hunt เนี่ยมากแค่ไหน คอมเมนต์กันได้ครับที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับและขอขอบคุณนะครับ สมาชิกช่องเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม